สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็ สิพามา
สวัสดีค่ะ
อัปเดตนะครับ
นี่อัปเดตเลยค่ะ
<laughs> ลูกสาวก็อยากพูดด้วย นะลูกสาวก็ม่วนอยากเว้านำครับ จะพามาดูเป็ดนะครับ
เดี๋ยว
เป็ดนะครับ จะมาอัปเดตว่าเรา เลี้ยงเป็ดยังไงนะ โตขนาดไหนแล้วนะครับ เป็ดชุดนี้ เป็ดชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดแรกที่เรามาเลี้ยง อ่าจะมีเป็ด เดือนกว่าๆเนี่ย เดือนกว่าอยู่ ประมาณ จะสองเดือนแล้ว เป็ดใกล้จะสองเดือนแล้วบางตัวก็โตมากแล้วนะครับ ดูครับ บางตัวบางตัว ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ ตัวหลายแล้วใหญ่หลายแล้ว สี่สองเดือนแล้วสองสามเดือน สองเดือนกว่าสิใกล้สองเดือนแล้วครับนี่ซุ่มนี่
ได้
เป็ดยี่สิบห้า
ได้
ตัว กับตัวใหญ่ต่าง
เนี่ย จ้า เนี่ยจะเป็นเดีย
ว้าอุ้ยกลัวไม่กล้าเข้าไปดูตรงนี้ได้ไหม นี่นะคะ เป็ดเยอะมากอุ้ยมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแอบกลัวเราไม่กล้าเข้าไป
ตรงนี้ก็จะเป็นห้างมันครับ คอกแรก ที่เอ่อ มันไข่ไว้
ได้
มันกำลังเบาะแล้วครับ มีสิบสองหน่วย คอกเนี่ย แม่นี่ครับ แม่ แม่พันธุ์ตัวขาว ตัวด่างบ่ได้ไข่เขาก็มาใหม่ ได้สิบสองหน่วยละ
อ้าว
เขาก็เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงกล้วย หยวกกล้วยนะครับ ซับหยวกกล้วยให้ให้ห้ำให้หยัง ใหญ่ ไว้คือกัน กินดีพร้อม เป็ด ที่เราเลี้ยงไว้ ใกล้จะได้ขายแล้ว อันนี้ประมาณเดือน เดือน พฤศจิกาก็น่าจะได้ขาย ครับ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาก็จะได้ขาย เดือนต่อไปเดือนตุลาพฤศจิกาสิพอดี ใหญ่เต็มที่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พอพันธุ์ แม่พันธุ์ตัวนี้ก็ซื้อมา ห้าร้อย ซื้อมากินดีครับ เริ่มกินเยอะ เลี้ยงแบบง่ายๆ เอาห้ำเอา ผสมกับ หญ้าเนเปีย ทำพวกหญ้าเนเปียผสมกับกล้วย ผสมกากน้ำตาลก็ให้มันกินได้แล้วไก่น้อยก็ วันนี้ใหญ่อยู่ไก่น้อย
อืมเจ๊กันเลยล่ะ
คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ในเด้อครับ ไปแล้วครับ